สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้มาไฮ่อีกแปลงหนึ่งครับ มาไฮ่อีกแปลงหนึ่ง แปลงนี้ยังบ่ทันได้ขุดครับ พามาดูไร่มันแปลงนี้ยังไม่ได้ขุดเลย จะรอขุดไปก่อน <laughs> บ่เป็นราคา รอก่อน รอก่อน มันไม่เป็นราคาเลย รอก่อน แล้วลา ทาแล้วทาอีก บ่ขึ้นจักเทื่อราคาเนี่ย ยังคือเก่าอยู่ ถ้าบ่ขึ้นนี่สงสัยสิอดบ่ได้แล้วผมเนี่ย ย้านขุดคือกัน ย้านถอนคือกันอยู่ ที่แปลงนี่ก็ได้ มันสิฮอดฤดูกาลใหม่แล้วเด้ พอสิบ่เอาไว้แหม เอาไว้บ่ได้ ต้องถอน ฮอดฤดูกาลใหม่แล้ว ฮอดฤดูกาลใหม่แล้ว ปล่อยไว้บ่ได้ ไปปลายเดือน <coughs> ไปปลายเดือนกุมภาละผมสิถอนแปลงนะ ไปปลายเดือนกุมภาพุ้นละ อดไปจักหน่อยก่อน พุ้นรถผมจอดอยู่พุ้น รถผมพุ้น อยู่ต้นทางเข้ามาพุ้น รถผมจอดอยู่พุ้น ย่างเข้ามา มาตอนกลางวันบ่ได้ แดดฮ้อน มาตอนเย็นๆ เอา ต้นไม้ต้นนี้ ปีนี้ผมสิจ้างคนฟันลงอยู่เนี่ย มันฮ่ม มันเป็นฮ่ม มันก็บ่ ถ้ามันเป็นฮ่มเนี่ย มันเพิ่นสิบ่ค่อยเป็นหัวนะ ต้องฟันลงจักหน่อย ฟันลงจักหน่อย ต้นนั้นปีที่แล้วนั่นฟันลงแล้ว เหลือต้นแดงต้นนั้นก็ฟันลงแล้ว ปีกายเหลือต้นนี้บ่ทันได้ฟันลงเนี่ย จ้างคนมาฟันลงอยู่เนี่ย <coughs> ไปย่างไปเรื่อยๆ ครับ แปลงนี้ 7 ไร่ครับ แปลงนี้ 7 ไร่ ฟังราคามันปีนี้ผมนี่สิสบอย <laughs> เมื่อยนำราคามัน ราคานี่ตั้งแต่ผมบ่ทันเกิดพุ้น <laughs> โอ้ย งึดหลาย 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 ลงก็ลงหายลงเฮือน มันก็งามอยู่เด้ แต่มันบ่มีราคาครับ งามอยู่ แต่เพิ่นบ่มีราคา งามอยู่ งามอยู่ เพิ่นบ่มีราคา ว่าบ่เป็นล่ะเนาะ ของ ต้นนี้ก็สิฟันลงอีกปีนี้ ต้นนี้ก็สิฟันลงอีกปีนี้ ต้นนั้นบ่เอาลงดอก ฟันง่าเพิ่นลง เพิ่นเป็นฮ่มนะ บ่อยากให้เพิ่นเป็นฮ่ม ให้เป็นฮ่ม แล้วย่างไปเบิ่งน้ำเด้ อันนั้นผมกันยังบ่ ผมเอาอันเฮ็ดแนวรองน้ำไว้แหม เบิ่งก่อนน้ำยังบ่ เสียงหน่อยใส่ เบิ่งก่อน งามอยู่เด้ มันงามอยู่ครับ มันงามอยู่ แต่เสียดายเนาะ นี่ ทุกปีลำบ่พอขายได้ครับ นี่ปีกาย ปีกายนี่แปลงนี่ผมละขายลำทุกลำเลยนะ ปีนี้ฮอดจะมีผู้มาถามซื้อลำมันเนี่ย เขาบ่ปลูก มันเป็นราคาเขาเลยบ่ปลูก เขาสิรอไว้ เขาบ่ออนซอนเลยปีนี้ ให้ฟรีๆ เขาก็บ่เอาลำมัน ปีที่แล้วนี่ โอ้ย จะมันขายดีให้ จะมันขายดีให้ปีที่แล้วเนี่ย ปีนี้แย่เลยครับ อาจจะมีผู้ถาม เดี๋ยว มีน้ำบ่อยู่ในนี้ ที่เขามีน้ำอยู่ในนี้นะ ผมฮองไว้นะครับ เดี๋ยวเด้อ เอามาเบิ่งน้ำ มีน้ำบ่ โอ้ย น้ำยังหลายตัวครับนี่ น้ำยังหลาย น้ำยังหลาย นี่ น้ำยังหลาย น้ำยังหลาย เห็นบ่ นกหนูเพิ่นก็มากินนี่นะครับ นกหนูก็ได้ มันมากินอยู่ในนกก็ได้ อาศัยไว้ให้สัตว์กินนะครับ เพิ่นบ่มีน้ำกินน้ำแล้งนะ มันก็มาอาศัยกินหม่องนี้กันนั่นล่ะ พาย่างมาเบิ่งอ้อมๆ ไฮ่ครับ เดินๆ รอบๆ ไร่นะ เดินรอบๆ ไร่ งามอยู่เด้ครับ ที่แต่บ่เป็นราคา ผมว่าโอเคได้ส่ำนี่เนาะ ผมปลูกมันห่างครับ ผมบ่ได้ปลูกถี่คือคนอื่นครับ ส่วนมากผมสิปลูกห่างจักหน่อยนะ เมตรคูณเมตร แต่ว่าผมปลูก เมตรคูณเมตร สุดยอดเลย ปีที่แล้วนะ ลำบ่พอขาย ปีนี้ก็ซื่อๆ อยู่ อาจจะมีผู้ซื้อ นัว สิ้นเดือนนี่ละ สิ้นเดือนกุมภาแล้ว ผมสิจัดเพิ่นแปลงนี่ก็ได้ สิ้นเดือนกุมภาจัดเพิ่นแปลง บ่ไหวเด้ อยากล้มกระเทินนี่ละเพิ่นงาม มันสิบ่กลนซะบ่ มันสิบ่ถอนซะบ่ ปล่อยไว้จั่งซี้เลยบ่ ถูกรางวัลที่ 1 ให้อยู่เนาะ สิบ่ถอน ปล่อยวันนี้เลย พู้นรถมอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่พุ้น เห็นบ่ รถผมจอดอยู่พุ้น โอเคเด้อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ เด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ